สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับมิสเตอร์ตี๊ คืนนี้ผมก็จะไปนอนป่าเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนอน ที่พักที่ผมได้สร้างไว้เมื่อ เกือบหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับอยู่ข้างบนนี่นะครับ ป่าไผ่นะครับ เมื่อกี้ระหว่างทางนะผมก็ได้ เเก็บหัวปลีมานะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไป ทำเมนู นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับว่าผมจะเอาไปทำเมนูอะไรนะครับ ตอนนี้คือ เสียงนกเอร้องเต็ม ป่านะครับ ระหว่างทางไปก็ ชันพอสมควรเลยนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอด นี่ครับที่พักที่ผมจะพัก พักเอคืนนี้นะครับ ก็คือ ที่พักที่ผมได้มาสร้างไว้ เมื่อ หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่ายัง ดีอยู่ไหม โอ้ โอ้ สภาพยัง เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้โห บันไดขึ้นก็จะลำบากสักหน่อยนะ ผมจะเก็บปากกระบอกเก็บไว้ก่อน แล้วก็ เคลียร์ไอ้พวกไอ้ ใบไม้นี่ทิ้งนะ ไอ้พวกใบตอง ไม่มีอะไรมากนะ ชิวๆนะคืนนี้ เหนื่อยชิบ หาย เดี๋ยวผมก็จะพักสักแป๊บแล้วก็ไอ้เอาไอ้พวกไอ้หญ้าที่ติดไอ้ กางเกงนี้ออกก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ย่อยนะ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปหาฟืนมาก่อไฟกันนะครับตอนนี้ยุงเริ่มเริ่มมาเยอะนะครับเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวต้องไปหาอีก ฟืนมาก่อไฟก่อน เดี๋ยวจะลองเดินไปดูข้างบนนี้ว่ามีฟืนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่ไม่ค่อยมีไม้นะครับทุกคน แถวนี้มีแต่ไม้ไผ่อย่างเดียวนะ มันก็จะหาฟืนยากหน่อย เพราะต้นไม้ไม่ค่อยมีนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีไม้นะ นี่ไฟก็เริ่มติดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งพักสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำเอง กับข้าวกินครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มหิวนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอาหัวปลีผมไป เผานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอามาเอ่อผัดใส่ ปลากระป๋องนะครับ ที่ผมใช้วิธีเผานี้ก็เพราะว่า แถวแถวนี้ไม่ไม่มีน้ำนะครับประหยัดประหยัดน้ำผมก็เลยเผานะครับ นี่นะครับผมก็จะเผาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะรอให้มัน สุกแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอามา เอซอยบางๆแล้วก็จะเอามาเอผัดใส่ปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาดูรอบๆที่พักผมนะครับคืนนี้นะครับที่ได้สร้างไว้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะรอให้หัวปลีสุกเดี๋ยวผมก็จะมาซอยพริก สักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้เอาใส่ ผัดกับเอ ปลากระป๋องนะครับ อือหือ ทุกคนตอนนี้หัวปลีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมก็จะเอามาแกะแล้วก็ใส่ใน ใส่ใส่ในหม้อนะครับ อือหือ สุดยอดนะครับ โอ้โห นี่นะครับ อือหือ มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่ผมก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเท ปลากระป๋องลงนะครับแล้วก็จะเอาไปผัดนะครับ ผมก็จะกินง่ายๆแบบนี้ครับ ผมเป็นคนแบบไม่ไม่ ไม่ค่อยกินอะไรที่แบบ ทำนานๆนะครับ <laughs> ผมชอบอะไรแบบที่ ง่ายๆนะครับ สไตล์ผมก็คือ ง่ายๆนะครับ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ต้องเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะครับ กองไฟก็ทุลักทุเลนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะ กินแล้วนะครับ ก็จะซดร้อนๆนะ นี่นะครับร้อนๆนะครับอือหือ ปลากระป๋องใส่หัว ผัดใส่หัวปลีในป่านะครับ อือหือดูครับ อือหือ สุดยอด อือหือ กินอะไรแบบแปลกนี่ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะหน้าตา ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ก็ อร่อยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มัดเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็ จะนั่ง ผิงไฟสักแป๊บแล้วก็ เดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรทำนะครับคืนนี้ผมก็จะมานอนชิวๆก็ จะนั่ง ผิงไฟชิวๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าง่วงเดี๋ยวก็จะนอนนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะมืดนะครับตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็สีสวยมากนะครับ สีส้มนะครับคืน คืนนี้นะครับ วิวนะครับ มัดแบบสไตล์ผมนะครับง่ายๆนะครับ ขอให้ขอให้แค่ไม่ ไม่หลุดนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ นะครับตอนนี้ก็มัดเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผม คืนนี้ก็ชิวๆนะครับคืนนี้ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พักผ่อนชิวๆสักแป๊บแล้วก็ เดี๋ยวก็จะนอนนะครับ ทีนี้ก็ชิวๆนะครับ กับบรรยากาศที่ เย็นสบายนะครับ ตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับ คนเดี๋ยวผมก็จะนอนนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะเอาไอ้ ที่นอนของผมออกมานะครับ จะ ปูใส่แล้วก็นอนนะครับ นี่เลยนะครับที่นอนผมครับ ที่นอนผมก็จะง่ายๆนะครับ สไตล์ สไตล์ผมก็คือง่ายสุดๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ นอนแบบง่ายๆสไตล์ผมครับ แบบนี้นะง่ายๆนะครับ แค่นี้แล้วก็ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็คือแบบได้ที่นอนแบบสบายมากนะ ที่นอนผมก็จะประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเดี๋ยวผมก็ จะลุกออกจากไอ้ ที่ที่นอนผมนะครับ เอาละครับทุกคนเมื่อเมื่อคืนนะครับ ผมก่อไฟไฟน่าจะแรงเกินไปแล้วก็มันมีไอ้พวกไอ้ดินน้อยเกินไปมันก็เลยทะลุนะครับดูนะครับทะลุหมดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวถ้ามารอบใหม่ต้องได้ทำแล้วนะครับต้องได้ซ่อมใหม่นะครับ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเป็นรูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่รองเท้าแล้วก็ จะเก็บข้าวของนะครับ เดี๋ยวผมก็ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรทำเช้านี้เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ ผมก็จะเดินลงไปบันไดแล้วก็ จะลงไปข้างล่างแล้วก็เดินกลับแล้วนะครับ ทางก็จะชันแบบนี้นะครับ เป็นตอนมานะครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกัน คลิปหน้านะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย